อยากให้ตัวหนังสือวิ่งแบบนี้ จนจบคลิป เทคนิคดีๆที่จะมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโค้ชน้อย และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะนำวิดีโอของเราเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ไปที่ layer นะคะ แล้วก็ไปที่ตัวอักษร แล้วพิมพ์คำที่เราต้องการใส่นะคะ พิมพ์ยาวๆจนจบคลิปเลยนะ นะคะโค้ชน้อยจะพิมพ์ว่า วิธี ให้ ตัวอักษร วิ่ง จน จบคลิป หรือ สมมติว่าโค้ชน้อยมีข้อความยาวๆนะคะ ข้อความยาวๆเดี๋ยว อ่าเอากอไก่ก็ได้ สมมติว่าเป็นข้อความของโค้ชน้อยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ยาวๆแบบนี้เลยนะ สมมติว่าข้อความโค้ชน้อยมันยาวมากจนจบคลิปเนาะ อ่าโค้ชน้อยก็พิมพ์จนจบคลิปจนจบ อ่าคอนเทนต์ที่โค้ชน้อยพูดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วกดตกลงนะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์เลยค่ะ ตามที่เราต้องการเนาะ เลือกสีโค้ชน้อยเอาสี อ่ะสีขาวก็ได้สีขาวแต่ว่าเดี๋ยวโค้ชน้อยจะไปใส่ พื้นสี พื้นหลัง เนาะ พื้นหลังเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาสีดำชัดเจนไปเลย อ๋อเอาสีนี้ดีกว่า สีน้ำเงินนะคะ โอเค แล้วทีนี้ก็ ขยับวางนะคะ ขยับวางจุดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ใช้นิ้วของเรานะคะ ลาก ลากตรงตัวอักษรนะคะ ลากคอนเทนต์ที่เราพิมพ์ไว้จนจบคลิปแบบนี้นะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูก แล้วก็ขยับมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วจิ้มที่ตัวหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าตัวอักษรนะคะ ไปตรง keyframe นะคะ หรือว่าตรงรูปกุญแจ จุดแรกนะคะ จุดแรกเราต้องการให้ตัวอักษรเราอยู่จุดไหนนะ โค้ชน้อยต้องการให้ตัวอักษรอยู่ จุดนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ขยับ ไปจุดสุดท้ายเลยนะคะ แล้วกดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ขยับตัวอักษรมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ เราต้องการให้ตัวอักษรของเรา จบที่ตรงไหนเราก็ขยับไปเลย โค้ชน้อยจะให้หลุดเฟรมไปเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก ทีนี้เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ มันก็ ตัวหนังสือก็จะวิ่งแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ ง่ายมากๆใช่ไหมล่ะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่โค้ชน้อยนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.